ขับวนเป็นวงกลม <laughs> ตรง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 ๆลูก <laughs> นี่ตรงตรงๆลูกตรงตรงๆไปตรงตรงๆ <laughs> เก่งมากลูก มาลูกมา เหยียบมาลูกเหยียบมา เหยียบโอ้ <laughs> ชนแล้วลูก เอาไป <laughs> เอาไป เอาไปตรงๆลูก อ้าว ไปเลย เดี๋ยว มือตรงๆหน่อยลูก โอเค <laughs> กว่าจะได้ <laughs> เก่งลูกเก่ง เก่งมากครับ เก่งมากลูก เก่งมากลูก เอามา เอาหาวอีก เอามาเร็ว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 เอาสกิปเหยียบลูกเหยียบ เหยียบคันเร่งเร็ว มาเลย เก่งมาก ขับรถไม่บอก <laughs>